จับตอนกูเสียเนี่ยแสนที่สองเหลืออยู่สี่หมื่นหมด
ฮะเสียแปดหมื่นเลย
โถพี่มีแต่คนรวยนั่นแหละนั่งอยู่เนี่ย
เออ เขาบอกว่าที่นี่มีเปิดใช่ไหม
โอ้ย โทรแต่ตี
แล้วไปไงมาถูกจับ
โทรแต่ตีสี่เฮ้ยที่ไหนเปิดบ้างวะ
อ่า
นนท์พี่
อืม
เรียบร้อยแหกมาเลยเหยียบไม่รู้
ไม่พี่
ไม่รู้รถมีเท่าไหร่เหยียบหมดอะกี่โมงวะเรามาถึงกี่โมงวะ
ไม่พี่ ใคร
เราอะ
จากชลบุรีมาถึงกี่โมง
รถก็ไม่ติดนะทุกทีพระราม
รถมันไม่ติดอ่ะ
ทุกทีพระรามเจ็ดติดดีดีแม่วันนี้ฉิวมาเลย
อืม
เนี่ยนี่นี่
เข้าอะไรนะกรุงเทพนนท์เหรอ
นี่ถ้าถ้าเขาลงโทรทัศน์ก็เราเราในหน้าเราลื่นกันแล้วนะเรา
ไม่ได้มีความทุกข์นั่นน่ะเล่นเสียก็ไม่ได้เอาตังค์อะไรมาเสีย
ยังไงเราก็ไม่ได้อยู่กับเขา
โดนจับก็โดนจับด้วยตัวเอง
เอาแล้วเอาแล้วรู้ที่นี่มีได้ยังไงมีคนโทรแจ้งบอกอ่ะ
โอ้ยเขาถึงกันหมดแล้วพวกเนี้ย
อ๋อ แล้วตอนที่แล้วตอนที่เราไปเล่นที่ที่ดอนเมืองได้ไปไหม
ลงให้ดีแล้วลงให้สวย ไปลองพูดไปงั้น
ไม่ได้ไปใช่ไหม
ไม่ได้ไป อันนั้นเล่นไม่เป็นเขาเล่นอะไรกันอะเล่นอะไรไม่รู้เล่นของใหญ่
อ๋อปกปกปกติก็เล่นเล่นอย่างที่ที่พวกบอกเลยนะ
เล็กๆเล็กๆไม่ได้เล่นใหญ่ขนาดนั้น
อืม
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ